ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูว่าเมื่อกี้ฝนตกไปหนักๆ แล้วถุงห่ออินทผลัมเรา มันจะช่วยกัน ฝนได้เยอะขนาดไหน อันนี้ผมห่อแบบ กักๆนะครับ คือ เอา cable tie รัดเลยครับ ง่ายๆ แต่ถ้าแบบมืออาชีพเขาก็จะ เอากระดาษกาวรถเทปพันสายไฟพันพันพันตรงนี้ครับไม่ให้น้ำเข้า ลองดูกันดู ก็กันน้ำได้ระดับหนึ่งนะครับเมื่อกี้ฝนตกหนักมาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้างข้างใน โอ้นี่ครับ ข้างในก็ แห้งยังแห้งนะครับยังแห้งยังแห้ง เดี๋ยวตามมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ยังแห้งสนิทนะครับแห้งสนิท น้ำเข้าไม่ค่อย คิดมากครับไม่เป็นปัญหาแต่ว่า เนี่ยครับ ฝนมันตก ตกเยอะแล้ว ทีนี้ อินทผลัมเรามันจะ กินน้ำ กินไปเยอะจนลูกแตกนะครับเดี๋ยวแตกแบบไหนผมจะเปิดอีก ต้นนี้ให้ดูครับต้นเนี้ยมันชอบแตก สักครู่นะครับ เนี่ยครับ มาดูต้นนี้ครับมันชอบแตก ดูดน้ำขึ้นไปเยอะแล้วผิวข้างนอก ขยายไม่ทันเนื้อในแล้วก็แตกไป เนี่ยครับ มันจะแตกแบบนี้นี่นี่นี่ นี่ครับแตกแบบนี้ แตกแล้วก็เป็นเชื้อราก็เป็นเพี้ยนะครับเพราะน้ำหวานมันออกมา ผลผลิตแล้วก็จะเสียหายครับ คือช่วงนี้เป็นช่วงประงบประงมมากน้ำก็ ให้เยอะไม่ได้ไม่ให้เลยก็จะเหี่ยว ให้เยอะก็แตก ต้องดูพยากรณ์อากาศดีๆครับ ว่าฝนมันจะมาตอนไหน นะครับส่วนต้นโน้นครับ ของเขาดีครับไม่ต้องดู แข็งแกร่งครับเนี่ยมีต้นนี้ กับต้นแรกครับที่ชอบร่วงแล้วก็แตก สีแดงกำลังเข้าสีครับ ครับดู ฝนลมแรง ถุงห่ออินทผลัมหลุด ครับ สวัสดีครับ